วันนี้ทำอะไรวันนี้ก็มีผัดผักนะครับ ผัดผักรวมมีดอกกระหล่ำกับ ผักกาดขาว วันนี้เราก็ใช้น้ำมันหมูที่เราเจียวไว้เมื่อวานนะครับ ติดก้นกระทะ ก็ใส่ กระเทียมไปนะครับอันนี้จะมีเรื่องหนึ่งก็คือ เราจะต้องนึ่งดอกกระหล่ำก่อนนะครับ
ต้องวางแผนเรื่องเวลาให้ดีครับ
นี่นึ่งนึ่งดอกกระหล่ำไว้ก่อนนะครับให้เขาสุกก่อน
เสาร์ โดด ฝ้าของมาเฮ็ดครับ
พอเราจะ
ให้มันให้มันเกิดเจริญ
ผัดแบบดอกใหญ่ๆเต็มคำนะครับ
ไก่ขี้งัว ดินไปก่อน
อ่าเดี๋ยวเราผมใส่หมูก่อนนะครับผม
ไว้เนาะมันจะได้สิบเดือน
อ่าโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวรวนให้สุกสักหน่อยนะครับ
เป็นอย่างอาชีพเดียวนะครับโอ้ยเรื่องจับขึ้นมาเนี่ยนี่ยัง
หมูน้อยนะครับ ไม่ค่อยมีตังค์ซื้อ
ครับพี่น้องครับ โอเคที่สามที่ถ่ายมาแล้วครับ
อ่าเดี๋ยวผมเริ่มใส่ผักแล้วนะครับ เดี๋ยวกระเทียมจะไหม้เกินไปนะครับ อ่านะครับ
บ้านดอนบงครับตำบลเมืองเก่าอำเภอเมือง
ถ้าน้ำมันหมูเราได้หมูดีๆมา มันจะหอมๆนะครับ มันจะหอม หอมดีกว่าที่ได้ไม่ดีมา
อ่าแต่ผมตอนนี้นะครับเนาะมันเป็นโอกาสดีผม ถึงมาถ่ายทอดประสบการณ์ เกษตร แล้วก็ สร้างมาสี่ปีแล้วครับตอนนี้ครับ
ช่วงนี้เจียนหมูมันมันหมูบ่อยเพราะเขาแบบ ให้ราคาโปรโมชั่นนะเนาะ
รับพี่รับน้อง
ตอนนี้มันเหมือนขายของฝืดขึ้นอ่ะ
ภายใต้พื้นที่หลาย ตอนนี้สองไร่
เดี๋ยวเริ่มปรุงรสก่อนนะครับ ไม่มีอะไรครับใส่ซอสปรุงรสอย่างเดียว
เช่นกล้วยหอมทองสิครับ กินแน่
เดี๋ยวใส่ผักที่นึ่งไว้นะครับ
เอาไปถวายวัดนะครับ พอเป็นคนได้ใช้จริงๆครับ ครับผม โอ้เดี๋ยวเพิ่นออกแบบสวยงามแท้นะครับพี่น้องนะครับ มีทองแล้วก็ปลูกมะพร้าวมีทองนะครับเนาะ เอาลองทำที่แนวคิดจังไดคือได้มาเฮ็ดเกษตรครับ คือเริ่มต้นปีหกสามเกิดโควิดเนาะครับ ผมเห็นว่า ช่วงนั้นเศรษฐกิจลำบาก
กลิ่นนี่ชัดเจนเลยว่าเค็มนะ
ไปอยู่ไสก็คือสังคมรังเกียจ ก็เลยมามองว่าการเกิดโรค หรือวิกฤตของสังคมแบบแบบปีหกสามของโควิดเนี่ยซึ่งครอบครัวผมเป็นโควิดทั้งครอบครัวพร้อมกันแล้วก็เข้าโรงพยาบาล
อืมพอทน เดี๋ยวเปิด
ผมก็เลยเห็น
เร่งไฟแป๊บ
ชีวิตเขาต้องสถานที่รองรับ
ผักเราไม่เยอะนะครับ
ป่วย
ไอตัวกระหล่ำดอกนิดเดียวแล้วผักกาดนิดนึง
ครับ
จะผัดให้เขาเฉาอีกรอบนะครับ เสร็จแล้วปิดไฟนะครับ
ก็แปรรูปเป็นขนมนะครับเป็น
นี่ครับเสร็จแล้วทานกันแค่นี้แหละครับ
signature ของอยู่บ้าน
สวัสดีครับผม